หลายคนยังมีความสงสัยกับแหวนรองชามหน้า มีโอฟีโน่ตัวนี้ใส่ไปแล้วมันวิ่งได้จริงเหรอมโนหรือเปล่าใส่ไปแล้วมันจะพังไหมใส่แล้วมันจะโน่นจะนี่จะนั่นวันนี้เอามาให้ดูเลยแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้คือชามเม็ดที่เราลองแหวนเป็นหนึ่งตัวตัวเลื่อนที่ประคองฝาครอบเม็ดเขาจะโผล่ขึ้นมาจากชามประมาณหนึ่งมิลแต่ตัวเลื่อนของเขาจะมีความหนาที่เจ็ดมิลแสดงว่าตัวเลื่อนยังอยู่ในชามอีกตั้งหกมิลสบายใจได้ต่อไปเราก็มาดูเม็ดเวลาชามทำงานสุดอ่าเม็ดมันจะเป็นยังไงเวลาเม็ดขึ้นสุดฝาครอบเม็ดก็กดอยู่ที่ขอบขอบเม็ดไม่ได้กดที่ตรงกลางโอกาสแตกก็มีน้อยโอกาสหลุดแทบไม่มีต่อไปเราก็มาดูว่าเวลาเราใส่ไปแล้วร่องสายพานเป็นยังไงร่องชามเม็ดกับใบพัดเขาจะมีความกว้างขึ้นอีกหนึ่งมิลเพราะว่าแหวนเราความหนาหนึ่งมิลต่อไปเราก็มาดูข้างหลังซิว่าเป็นยังไงสายพานเขาจะเสมอขอบล้อขับสายพานพอดีถ้าสายพานขึ้นสูงไปก็ไม่ดีมันจะดีดแข้งถ้าสายพานต่ำไปก็จะออกตัวไม่มีแรงน็อตชามหน้าใส่แหวนให้ครบขันให้ดีโอกาสที่จะรูดจะเสียก็มีน้อยจากเหตุผลทั้งหมดที่ช่างลุงพูดมาก็แล้วแต่คนจะทำหรือไม่ทำเพราะว่าการใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกันก็อย่างที่บอกสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้งานทั่วไปไม่ใช่รถซิ่งรถแข่งรถแรงฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยครับ